คือเราอาจจะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราทำผิดเราทำถูกเราอาจจะตายไปในวันหนึ่งก็ได้แต่งานของเรามันจะอยู่อย่างนั้นนะไปตลอดกาล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมานานแล้วครับ
อื้อหือถามไวตอบไวนะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรคะ
โกวิทครับ
ชื่อช่องอะค่ะ ชื่ออะไรคะ
โค้ชโกวิทสอนธุรกิจมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
มีลูกกี่คนคะ
สองครับ
มีเมียกี่คนคะ
คนเดียว
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนทุกที่ครับอยู่ที่ไหนก็เป็นคน
เป็นคนแบบไหนคะ
เป็นคน
ถ้าคนอื่นมาบอกจะบอกว่าโกวิทเป็น
ต่อ
ชอบกินอะไรคะ
กินทุกอย่างครับ
ไม่ชอบกินอะไรคะ
แมว
แล้วไหนบอกกินทุกอย่างค่ะ
แมวกิน <laughs> กินแมวกินไม่ไหวจริงๆกิน
กินหมาค่ะ มีหน้าปากถึง
หมา
กลัวอะไรที่สุดคะ
เอ๊ะมีด้วยเหรอไม่มีนะ
กลัวสัตว์อะไรไหม
นอน
ทุกวันนี้นอนบ้างหรือเปล่าคะ
นอนครับ
นอนตอนไหนคะ
ตอนนอนก็จริงๆนอนตอนไหนก็นอนตอนนั้น
แล้วทำไมถึงชอบ Launch Product ตอนดึกๆ
เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จครับ
ไม่ชอบกินอะไรคะ
เต้าหู้
ไหนบอกกินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างแต่ไม่ชอบกินเต้าหู้ไม่ชอบไม่ได้แปลว่าไม่กินไม่ได้กินได้แต่ไม่ชอบ
รักแมนยูไหมคะ
ฝากอะไร
ดูดูตาสโมสรก็
คนถามเป็นเด็กผี ชอบนักเตะคนไหนที่สุด
เจมี่คาราเกอร์
เพราะว่าเขาหล่อ
เปล่าแม่งเบอร์ดี
มีเลขเด็ดไหม
เลขเด็ดเหรอยี่สิบสาม
สามตัวได้ไหม
โอ้ทำไมเอาเยอะอ่ะหนึ่งสามเจ็ดครับ
อะไรคือความลับของโค้ชโกวิทที่คนไม่รู้
เอ๊ะมีเรื่องที่คนเขาไม่รู้กันด้วยเหรอไม่น่ามีนะ
อะไรภูมิใจที่สุดคะ
<laughs> คำถามตอบยากนะถ้าเกิดเป็นเรื่องงานเนี่ยก็จริงๆภูมิใจกับทุกงานที่ผ่านมาอย่างเช่น Dopple เนี่ยเป็นตัวอย่างล่าสุดอันนี้ภูมิใจมากทำมาแบบมีแต่กระรอยยิ้มเลยนะฮะก็ดันมาจนถึงตรงนี้ได้ตอนที่ทำคุกลี่ก็รู้สึกว่าเรา dominate ตลาดได้แม้ว่า resource เราจำกัดก่อนหน้านั้นเคยเป็น project manager ก็ทวงเงินลูกค้าได้ดีจังเลย
มีตอนไหนฉากไหนในชีวิตที่ที่สุดแล้วพี่ผ่านมาได้
ลูกคนโตเพิ่งลูกคนโตเพิ่งคลอดแล้วก็อ่าไม่ใช่สิลูกคนเล็กเพิ่งคลอดแล้วก็โดนบริษัทลอยแพนะฮะ
จริงป่ะคะเมีย
อะไร
เมียบอกว่าไม่จริง เมียคนไหน
เดี๋ยวพูดถึงเมียคนไหนคะ
เมียบอกว่าไม่ใช่ เมียคนไหนคะ
เออเมียคนนี้แหละ แต่ลูกคนไหนเนี่ย ลูกคนลูกคนโตยังยัง ยังเพิ่งหัดเดิน
ยังเล็กอยู่ค่ะยังไม่เข้าโรงเรียนอ่ะ
ลูกคนโตยังไม่เข้าโรงเรียน แล้วก็ โดนบริษัทลอยแพตื่นมาเช้าวันจันทร์ไปออฟฟิศหายเฮี้ยนเลย
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่หกมิถุนายนสองพันสิบเอ็ด
ตอนนั้นทำไงคะ
ขำ วินาทีแรกคือขำไอ้ แม่งยกไปหมดเลย วงกบประตูแม่งก็ยกไป
แล้วเลยจากขำอะ
เลยจากขำก็ก็โมโหอยู่นิดหน่อย แล้วก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อดี
แล้วผ่านมาได้ยังไงถ้ารู้สึกว่ามันแย่ที่สุด
อุ้ยตกงานไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมงมีคนมา offer งานนี่ แต่แต่แต่ตอนนั้นเอาจริงๆก็แย่เพราะว่าอ่าเราไม่เคย
แล้ว
ตกงานเพราะว่าเจ้านายยกบริษัทหนีมาก่อน เราก็เลยเวอร์เวอร์นิดนึง ผมเป็นคนประทับใจทุก moment ในชีวิตอยู่แล้วอะผมคือทุกๆอย่างที่ผ่านมาในอดีตมันทำให้เป็นเราปัจจุบัน เพราะฉะนั้น เราประทับใจทุกๆตอนแหละไม่มีอะไรให้เสียดาย
รักอะไรที่สุดคะ
<laughs> นะก็เป็นครอบครัวนี่แหละ
แล้วจะรักครูไหมคะ
โอ้ เก็บไว้กินดีกว่าไม่ต้องไปรักมันหรอกทิ้งมันไว้อย่างนั้นมันไม่มีอะไรให้รักด้วย
เวลาว่างชอบทำอะไร
เขียนโค้ด
แล้วเวลาทำงานชอบทำอะไร
เขียนโค้ด
แล้วเวลาไม่เขียนโค้ดชอบทำอะไรครับ
หาวิธีเขียนโค้ด
ชอบดูหนังอะไร
ดูทุกแนวชอบเป็นพิเศษน่าจะเป็นพวก musical
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อย่า
ไม่
ชอบอ่านหนังสือไหมครับ
อ่านครับชอบมาก
มีเล่มไหนที่อยากแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆเล่มที่ผมชอบมากๆแล้วเป็นพื้นฐานการทำงานเลยคือ Rework ของ ดี เอช ดี เอช เอส เดวิด ฮอฟเฟนไฮเมอร์ไม่ใช่ฮอฟเฟนไฮเมอร์นั่นผลิตระเบิดนิวเคลียร์ Rework ของเอ่อ Rework เป็นเล่าประวัติการทำงานเล่าวิธีการทำงานของ สามสิบเจ็ด Signal นะฮะ เอ่อคนแต่งผมผมไม่เป๊ะเป๊ะว่าใครไม่ระหว่างเจสันไฟกับ ดี เอช แต่ว่าเป็นเป็นเป็นพื้นฐานแนวคิดการทำงานของผม
อยากไปเที่ยวที่ไหนคะ
อยากไปเที่ยวไหนตอนนี้เหรอ ตอนนี้อยากไป ตอนนี้อยากไปนั่งฟังเพลง จิบเบียร์อยู่ออสติน เท็กซัส
อืม
คิดถึง
ชอบอะไรที่นั่น
บาร์บีคิวครับ
คิดยังไงกับคนที่ไม่อ่านหนังสือครับ
นายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไร
ชีวิตแม่ง
คำคมโดยอาจารย์ป่วยพีระศรี
เชฟ
นายต้องไม่อ่านหนังสือจริงๆนั่นแหละ
อืม
เอ่อ อยากให้คนรู้จักงานของเรามากกว่า คือเราอาจจะเราเป็นมนุษย์ธรรมดา เราทำผิดเราทำถูก เราอาจจะตายไปในวันหนึ่งก็ได้ แต่งานของเรามันจะอยู่อย่างนั้นนะไปตลอดกาล เอ่อ อยากให้คนมอง Dopple เป็น เป็น Product Product หนึ่งในตลาด ไม่ใช่ Product ของคนไทยที่จะต้องมา support ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้คน discount มันเพราะว่าเป็น Product ของคนไทย อยากให้มองว่าเอ้ยมันสู้กับ competitor จากทั่วโลกได้ดีจริงๆ อย่างที่มันเป็นหรือเปล่า จ้ะ ก็ยังไงฝากอ่า channel นี้ไว้ด้วยนะฮะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ฝากฝากลิคู
ไม่ต้องฝากหรอกทีนี้แม่งเทพ